ล้องนะ
นกค่ะ
แนะนำชื่อด้วย
ดีค่ะ อ้อมค่ะ
โอ้ยโบกมือหน่อยค่ะ โบกไม้โบกมือหน่อยมาเก็บตัวกองประกวดเนาะ
1 2 3 4 5 6 7 8
เดี๋ยวมีประกวดเดี๋ยวมีประกวดใครเต้นได้มันสุด
ห้ามโยนห้ามโยนถ้าเพื่อนยังไม่มาเปลี่ยน
เออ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 
แนะนำตัวใช่ไหม
แนะนำตัวและแสดงท่าทางประกอบ
ชื่อคุณที
คุณชาย
ฉายา คุณชายทีเนียบเนียบ
น้องเอี้ยมจ้ารักทุกคนนะคะ
เดีย mini heart ครับเอาแค่นี้แหละ
เบนซ์นะครับ เบนซ์มากับทุกคนครับผม
แนะนำตัวด้วย
พี่แป้งนะคะ สวยแต่ไม่โสดค่ะ
พี่เกดค่ะ รักทุกคนนะคะ
ด้วย
ได้ไหม
เอกค่ะ มากับเก้าอี้ค่ะ
อ๋อจะแนะนำตัวค่ะ ไม่มีอะไร สวัสดีค่ะ ชื่อเอกกี้นะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ
เล่นใหญ่รัชดา เราหายมากวันเนี่ยถูกหมดเลยเหรอพี่เอก
ถูกแล้วค่ะ3ทีม เดี๋ยวรอพี่เอี้ยงก่อนค่ะ
อ๋อเหลืออีกทีมนึง
เราไม่ได้กดดันพี่เอี้ยง แต่เราจะรอพี่เอี้ยงก่อน
พี่ทีเดี๋ยวเราต้องทำของตัวเองพี่ทีไม่ไว้ใจ
ไอ้ตบมือเนี่ยยกมือหรือยัง ทุกคนยกมือมา ทุกคนยกมือดูด้วย
มาดูกลุ่มนี้มา
ไม่เบมความคิดไปดูกลุ่ม
เร็วๆเดี๋ยวหมดเวลา
แค่1 นาทีนะจับเวลาแล้วบอกลักษณะเลย
มันเป็นกล่องเหลี่ยม
กล่องเหลี่ยมนั่นแหละครับ
ๆเหลี่ยมประมาณกลางๆ มีฟิล์มใส่ฟิล์ม
แกะได้เลยนะคะ
แกะนะ
แกะได้ค่ะ
แกะได้เร็วๆเร็วๆด้วย หมดเวลา
ป้าบอกว่าหมดเวลาแล้ว
ใกล้แล้วเร็วๆยาวขึ้นมา
เป็นขวด เหลี่ยม
สีอะไร
สีดำ
เห็นไหม
ไม่เห็น
หันกลับสิคะ เดี๋ยวจะให้ฟาวเลย หันกลับเลยค่ะหันกลับ เฮียป๊อก เฮียป๊อกชื่อเต็มๆมันว่า
คือให้โอกาสแล้วก็ต้อนรับกับ ทุกคน ไม่ว่าศาสนาใดเชื้อชาติใดนะคะ ถ้าเข้ามาในที่รั้วบ้านชิงสเตลล่ารับรองว่าอบอุ่นแล้วก็อยู่กันอีกยาวนาน
ก็คิดว่าเป็นโอกาสดีๆที่มันไม่ได้มีบ่อยๆนะคะ อยากพูดอะไรกับคนตรงหน้า อยากทำอะไรให้คนตรงหน้า
ส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนองค์กรเรามากขึ้นนะครับผมก็ต้องฝากที่ในการจัดการแล้วก็เป็นหัวหน้าทีมต่อไปด้วย พี่บัตรสวัสดีครับ พี่บัตรเราคุยกันเยอะอยู่แล้วพี่บัตรร้องไห้ผมร้องไห้ผมบอกเพื่อน